สวัสดีครับ COREBALLX ครับ เจอกันในช่วงดึกนะฮะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการงาน เราก็มาอัปเดตเรื่องของลิเวอร์พูลกันต่อนะครับ ก็ติดภารกิจไปสองวันนะฮะ มาทันเวลาพอดีนะครับ อ่ะ อัปเดต วันนี้มีเรื่องอัปเดตที่สำคัญคือจะมีไทม์ไลน์การ comeback ของลุยดิอาซนะ ซึ่งบอกว่าจะ comeback ในเกมสำคัญ นะเจอกับแมนซิตี้หนึ่งเมษายนพอดี โอ้โห ไม่ว่าตอนนี้ดาร์วินแล้วก็กักโปจะเริ่มทำผลงานเริ่มปรับตัวได้ นะลองนึกสภาพดูถ้าดิอาซมาอีกคน โอ้โห มันจะแซ่บขนาดไหน มันจะสุดสวิงลิงโกอิโต้บัมขนาดไหน โอ้ยภาษา วินเทจมาก <laughs> อ้าวอ้าวโอเค ไปอัปเดตกันนะครับคล็อปก็ได้แถลงข่าวกันไปนะเมื่อช่วงหัวค่ำผมก็เล่าสู่กันฟัง คล็อปเผยว่าดิอาซจะพร้อมสำหรับการ comeback ในนัดสำคัญที่จะพบกับแมนซิตี้ในเดือนหน้า หนึ่ง เมษายน ซึ่งดิอาซไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่ นะเจ็บเข่าในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว โอ้โห นานมาก นะ หายดีอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็กลับมาซ้อมในช่วงเบรกทีมชาติไปฟุตบอลโลกอ่ะตอนนั้นอ่ะนะเบรกฟุตบอลโลก นะครับ แล้วเราไป อุ่นเครื่องที่ดูไบแล้วก็เจ็บหนัก แล้วก็ถึงขนาดต้องผ่าตัด นะครับตอนนี้กำหนด comeback มาแล้วนะครับ เขาจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบนะ full session ในสัปดาห์หน้า ว้าว สุดยอด นะฮะและเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะพบกับแมนซิตี้จะเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ ลงสนาม อ้าว ข่าวดีมาละ อดใจรอนิดหนึ่ง พี่หลุยส์ ของเรากำลังจะมาแล้ว และผนึกกันเรียกว่าเป็น gen ใหม่ โอ้โห ดูเดือดดูเดือดมาก แค่นึกก็มาแล้วนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะฮะ โจ <laughs> โจโกเมสหายไปจากเกมพ่ายมาดริดสองสัปดาห์ก่อนด้วย hamstring เตียโก้หายไปห้าเกมหลังสุด เฮ้ยห้าเกมแล้วเนี่ย โอ้โห นานมากแน่ๆเราลืมไปเลย นะฮะปัญหาเจ็บสะโพกตอนนี้คล็อปบอกว่าทั้งสามคนจะยังไม่พร้อมลงสนามในเกม ที่เรา จะไปเยือนบอร์นมัธวันเสาร์ทุ่มครึ่งนะฮะ แข่งก่อนใครเลยนะครับ ทั้งสามจะไม่พร้อมลงสนาม แต่ว่าแต่ละคนจะมีก็เลยพัฒนาการการ คืนคืนสนามไม่ไม่เหมือนกันคนละขั้นตอนนะครับ เขาบอกว่าทั้งโจอี้เนี่ยอาจจะลงซ้อมได้ในต้นสัปดาห์นะแล้วก็หวังว่าหลุยส์จะอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้าเช่นกัน หลังจากเบรกทีมชาตินะฮะซึ่งแน่นอนมันเป็นไปได้สำหรับทั้งคู่ ส่วนเตียโก้เราจะรอดูกันต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีใครซ้อมกับทีมได้ เราต้องมาดูกันว่ามันจะพัฒนาเป็นอย่างไรในอีก สองถึงสาม สัปดาห์หน้า เราจะได้รู้อะไรมากกว่านี้ ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยในสัปดาห์หน้าหลังจากเกมบอลหมัดวันเสาร์นี้แล้วฮะ กลางสัปดาห์วันพุธจะไปเยือนมาดริดที่สเปน แล้วลิเวอร์พูลจะไม่ได้ลงเล่นอีกเลย สิบเจ็ด วันนะฮะเพราะว่าอ่ะมีเกมที่ต้องเจอกับฟูลแลมต้องเลื่อนออกไปเพราะฟูลแลมต้องไปเล่น เอฟ เอ คัพรอบรองแล้วหลังจากนั้นก็เบรกทีมชาติกลับมาอีกทีนู่นเลยนะฮะ อ่ะอันนี้คล็อปได้พูดถึง บ๊อบบี้ฟิมิโน นะครับเขาก็ประหลาดใจนะฮะเขาบอกวันหนึ่งบ๊อบบี้ฟิมิโนก็มาพูดถึงความรู้สึกของเขาแล้วก็การตัดสินใจอำลาทีมไปในสิ้นสุดฤดูกาลนะครับคล็อปได้พูดในแถลงข่าวบอกว่าใช่เขาบอกผมว่าเขากำลังจะไป ผมเซอร์ไพรส์ไหมครับนิดหน่อย แต่นี่ผมไม่ได้ดูไม่ได้โดนเซอร์ไพรส์นะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมันมีอยู่สองเส้นทางที่ต้องเลือกได้หนึ่งทาง ซึ่งผมก็เคารพตรงนั้นมากๆมันเป็นเรื่องปกตินะในความสัมพันธ์แบบยาวนานที่เรามีมาและบ๊อบบี้ที่มีกับทีมกับสโมสรแห่งนี้และผู้เล่นทั้งหมดและเรื่องแบบนี้แน่นอนกับแฟนบอลด้วย มันค่อนข้างพิเศษและผมก็ชอบการต้อนรับเขาเมื่อเขาได้ ลงเล่นในเกมกับยูไนเต็ดเขาบอกผม และจากนั้นสิ่งที่เขาพูดก็คือเขาพูดว่าตอนนี้ผมต้องการนำเรื่องราวที่มหัศจรรย์นี้ ให้มันเป็นจุดจบในแง่บวก ซึ่งก็แค่นั้น นะครับ แปลเป็นภาษาง่ายๆดีก็คืออะไรดี ผมต้องการเก็บเรื่องราวที่แสนมหัศจรรย์นี้นะครับให้มันเป็น ตำนานนะใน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 เส้นในการยุติบทบาทใน สิ่งที่ดีๆเป็นแง่บวกของผม ฝากไว้ตราบนานเท่านานอะไรประมาณนั้นนะพูดได้สวยเป็นไทยๆหน่อย นะ <laughs> เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่อย่างสมบูรณ์และมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ทุกคนสามารถจินตนาการได้นะครับแต่นั่น มันคือทั้งหมดที่เราต้องรู้ไม่มีเวลาสำหรับการบอกลาหรืออะไรก็ตามในตอนนี้ แต่มีเวลาเพียงพอสำหรับสิ่งนั้นในฤดูกาลหน้า เมื่อใดก็ตามที่เขากลับมาทุกคนจะได้รับรู้ว่าเพลงของเขาจะยังดังติดหูทุกคนไปอีกนานแสนนานผมมั่นใจมากครอบเก่าแบบนี้ ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่น ที่แม้ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะมาในทีมของคู่แข่ง แต่ผู้คนก็จะยังมีความสุขมากที่ได้เห็นเขา อันนี้จริง นะครับคนรักเขามาก เห็นเขาลงมาปิด แดงเดือดด้วยการยิงประตูในช่วงท้ายโอ้โหบางคนบอกว่าน้ำตาจะไหล นี่คือคนที่ที่ ที่ทำเพื่อทีมโอ้มันทุกสิ่งทุกอย่างนะเดี๋ยววันดีขึ้นวันหนึ่งผมก็จะได้พูดถึงความรู้สึกของบ๊อบบี้กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นผู้ชายที่แบบ Nice น่ารักแบบ เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนคิดดีคดคิดบวกทัศนคติดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะ นี่เราไม่ได้เอ่อเรียกว่าซึมซับไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรเลยห่างไกลมากมากเรายังรับรู้ได้จากหน้าจอแล้วคนที่เขาคบกันนะแล้วคนที่เขาอยู่ด้วยกันคนที่อยู่อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแปดปี โอ้โหใจเขาจะ ใจจะหายมากขนาดไหนเนาะเป็นเรื่องที่ที่ ที่น่าคิดเรายังรู้สึกว่าใจหายเลยนะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันจะขนาดไหน อ่ะ อันนี้ชัดเจนเลย ก็เป็นไม่กี่คนหรอกที่กลับมา comeback กลับมา แอนฟิลด์เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในทีมใดในทีมคู่แข่งเนี่ยก็จะยังได้รับเสียงปรบมือ ก่อนหน้านี้มีใครนักหนาก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะโอ้โหจำไม่หวาดไหวเอาคนล่าสุดอดัมลาลาน่า นะครับ ก็ยังได้รับเสียงตบมืออยู่เสมอ นะฮะ อ่ะโอเค เขาพูดถึงต่อไปนะฮะพูดถึง การแข่งขันใน top four ก็บอกว่าเราต้องไล่ล่าแล้วก็ต้องท้าทายทุกคนสิ่งสำคัญก็คือการไปที่บอร์นมัธและเล่นที่นั่นผมได้ดูวิธีการเล่นของพวกเขามันอาจจะทำให้อึดอัดได้จริงๆเราอาจต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมเปี้ยนลีก แต่การต่อสู้เพื่ออยู่รอดในลีกก็น่าตื่นเต้นเช่นกัน <laughs> ผมมั่นใจว่าบอร์นมัธจะสู้อย่างบ้าคลั่งแน่เออจริง เราต่อสู้เพื่อแชมเปี้ยนลีกแต่เขาต่อสู้เพื่อความอยู่รอด อืมอ่ะต้องวัดกันสักตั้งหนึ่งนะฮะบอร์นมัธเล่นคนระบบกับเรา และเราไม่ได้เล่นในบ้านเราต้องมีความสม่ำเสมอและทำให้แน่ใจว่าเราจะสร้างบรรยากาศแบบ ที่ดีในสนามได้ ทิ้งท้ายในเรื่องของการพัฒนาทีมในช่วงซัมเมอร์โดยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยนะฮะ ได้พูดคุยถึงแผนการพัฒนาในการเสริมทัพ build up ทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้กับ Liverpool Echo เดี๋ยวว่างๆผมจะนำคำ พูดเนี่ยในบทสนทนาอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำเป็น Exclusive เนี่ยนะครับจะมาว่ากันในบทต่อไป ซึ่งคล็อปก็ได้พูดถึงจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ในการแถลงข่าวเช่นกันนะฮะ คือพูดถึงบางส่วน นะครับ เตรียมแผนพัฒนาต่างๆไว้ในช่วงซัมเมอร์แล้วคล็อปบอกว่าจอห์นพูดถูก ดูนักเตะที่เราเข้ามานำเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงท้ายๆดิหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยส โคดี้ กักโป นี่เป็นผู้เล่นระดับแถวหน้า ผมคิดว่าครั้งหนึ่งเรามีซาดิโอ บ๊อบบี้ และโม นี่คือสามกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกมาให้เราระยะหนึ่ง จากนั้นซาดิโอก็จากไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และเราจะมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับบ๊อบบี้ในซัมเมอร์นี้ และจากนั้นจะเหลือแค่โม แต่เราก็แทนที่พวกเขาได้ คือดิโอโก้ก็เข้ามาในช่วงเวลานั้นเช่นกัน นี่คือการลงทุน เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดและมีความรับผิดชอบ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ และสิ่งที่เราต้องการ แต่ปีนี้โชคไปดีที่พวกเขาบาดเจ็บเกิดตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไร แต่พวกเขายังคงอยู่ตรงนี้ และโคดี้ก็เข้ามาแค่นั้นในภายหลัง นะครับ แค่หนึ่งเดียวในช่วง ตลาดรอบนี้นะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้จะต้องเป็นเหมือนเหมือนกัน เราจะทำแบบนั้นกับส่วนอื่นๆของทีมด้วย และมันคือสิ่งที่จะเป็นไปได้ พวกเขารับมือกับมันได้ดีมาก นะหมายถึงผู้เล่นใหม่ๆ และเราก็ไม่ได้กดดันผู้เล่นใหม่เป็นพิเศษ เราไม่เคยทำและจะไม่มีวันทำ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกดดันนะ เพราะเรารู้ว่าโลกนี้ค่อนข้างจะวุ่นวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่เอ่อเมื่อคุณใช้เงินเป็นจำนวนมาก นะมันก็จะมีการพูดคุยแล้วก็เขียนหลายสิ่งหลายอย่าง คุณก็ต้องจัดการกับมัน ตอนนี้มันมาถึงจุดหนึ่งชัดเจนสำหรับโคดี้มันเร็วมาก เราก็หวังไว้ แต่คุณไม่มีทางรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก การมีส่วนร่วมของเขาชัดเจนมาก เช่นเดียวกับดาวิน เช่นเดียวกับหลุยส์ เช่นเดียวกับดิโอโก้ แน่นอนนะเรื่องของการสเกลนะครับ จะไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้ เพราะคุณแค่รู้จักเขาเมื่อเขาอยู่ใกล้ๆคุณเท่านั้น แต่เราเห็นได้ชัดในช่วงเวลาเหล่านี้ เราเซ็นสัญญากับนักเตะตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และทั้งคู่ก็ทำงานได้อย่างดีจริงๆ ดังนั้นผมมีความสุขจริงๆกับการพัฒนานี้ อ่ะเรื่องจริงๆยาวๆของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ซึ่งไม่ยาวมากนักนะฮะ เดี๋ยวผมจะ สรุปรวมแล้วก็เล่าสู่กันฟัง ในคลิป ถ้าช่วงหนึ่งถ้ามีเวลาหลังจาก เกมในวันเสาร์วันเสาร์เจอกันในไลฟ์นะทุ่มครึ่ง นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> มีคนบอกไว้เฮียไลฟ์ ลิเวอร์พูลไม่แพ้แพ้ครั้งเดียว นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ <laughs> ไม่ค่อยได้ไลฟ์แต่ก็ยังแพ้อยู่แสดงว่าไม่เกี่ยวกับผมนะฮะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในวงการในในเรื่องของกีฬามีแพ้มีชนะนะอย่าไปซีเรียสนะครับแต่บางคนบอกว่าเฮียมาก็ยังดี นะอย่างน้อยๆก็มั่นใจนะโอเคเจอกัน นะครับในไลฟ์ทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับช่วงนี้อ่ามันมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายนะฮะใน YouTube Channel นะครับอ่ะนอกจากคุณจะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือนนะแล้วก็ผู้ผู้คนที่เข้ามาเพิ่มเติมหลังจากไลฟ์ที่แล้วสองวันติดเนี่ยโอ้โหคนเข้ามาเยอะมากขอบคุณด้วยนะครับ คุณสามารถสนับสนุนผมได้การสมัครสมาชิกนะครับซึ่ง ผมบอกตรงๆว่ายังไม่มีอะไรพิเศษให้นะครับแต่ก็มีหลายท่านนะฮะที่สมัครสมาชิก อยากจะ support ผมขอบคุณมากนะครับและหลายๆท่านถ้าเกิดว่าคลิปไหนถูกใจท่านสามารถ support ผมโดยตรง นะซึ่งผมจะได้มากกว่าโฆษณา นะผมจะได้รับตรงมากกว่าโฆษณา เช่น Super Thanks Super อะไรต่างๆเวลาผมไลฟ์ก็สามารถ Super Chat ได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมไม่เคยได้พูดเลยนะฮะก็อยากจะ พูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้พูดอีกทีในช่วงไลฟ์ก็ได้นะครับเห็นช่องอื่นเขาทำก็มีการ <laughs> Super Thanks เปย์กันเข้าไปเออผมรู้สึกว่า มันเป็นการ support ที่ดีรูปแบบหนึ่งนะครับก็ฝากไว้นะฮะใครที่อยากหรือว่าสามารถที่จะ support ได้ก็ยินดีนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ใส่กระดิ่งอ้าว ขอขยายเป็นจอใหญ่ก่อน นะครับ subscribe ใส่กระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าและเจอกันในไลฟ์วันเสาร์ทุ่มครึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ